แต่ผัวกับเมียก็พอ
ตาย มีเงิน
ปูจะให้ 4
1
0
410
ครับท่านผู้ชมนะครับผมปู่ให้แล้วนะครับผม410นะครับท่านผู้ชมนะครับ
เน้นเด้ปูเน้นเด้
1
อยากได้เลขเด็ดต้องคนกับช้างอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ
ตัวเลขนะครับไหโบราณนะครับ ได้ทราบข่าวว่ามีแม่พิษนะครับผมร่างทรงนะครับผมงวดที่ผ่านมานะครับได้83เต็มๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะตามให้นะครับผมสำหรับไหโบราณนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็คุณพ่อกำลังจะทำพิธีนะครับผมกำลังจะทำพิธีขอนะครับผมเดี๋ยวเราลองมาติดตามกันเลยนะครับว่าตัวเลขจะเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมทางช่องเป็นเพียงแนวทางและสะพานบุญเท่านั้นนะครับผมนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับบางช่วงบางตอนอาจจะมีลักษณะแบบที่ไม่พอใจก็เราต้องขออภัยมาด้วยนะ
ปูก็ติดต่อยหอยตามไปทุกแห่งหนนั่นแหละลูก
บ่แม่น บ่แม่นปูนี่ติบ่ปูที่มาติ
บ่
ปูต้องดีพุ่นละมา ปูต้องดีมื้อนี้เพิ่นสิมาขออนุญาตถ่ายเอาปูได้บ่ สิมาขอร้อง
ปูก็บ่ว่าหยังดอกลูกเอ้ย
เพิ่นมาขอร้องล่างมานั่งให้ก็ มาอยากฟังจากหูปูนี่ละคือปูนี่เป็น หลวงพ่อต้องดีเด้บ่แม่นปูวินี่เด้ ปูพุ่นเด้
หมู่เจ้ามีจิตประสงค์หยังล่ะมาหาปู
ประสงค์ก็ว่าอยากซ้ำอีกนั่นละขอโชคขอลาภเกียรติเป็นผู้ท่านดังหูก็มี เอาตัวเจ๋งๆตัว
ปูคือยังให้ไปแล้วคือบ่เห็นผลไม้มาให้ปูจักหน่อยนะล่ะลูก
บน หายแล้ว ผลไม้ก็ว่าผลแล้วเนาะหมู่มาล่ำผลแล้วเนาะยายเนาะ หมู่มาล่ำผลแล้วเนาะ คือมานี่ คือว่าให้ปูเขามาปูคือปูเขามาบ่
ปูบ่ให้เขามาปูเขามาเอง
ปูเอาผู้เดียวเลยแน่นอน วันนี้มือใดพุ่นแล้ว มือออกแล้วฟังลำพร้อมบวงสรวงไงพร้อมหมดแล้ว หมอไม่เนาะ
ปูเจ้าจะให้ปูได้บ่
วางในห้องได้ทั่วเนาะปู
ได้
คน
ได้
ได้หยังล่ะจะให้ปูหยัง
เอาก็คือปูให้ว่าละหมอลำน่ะเนาะเอามีมนต์รับขันหาก้อนปูขันหา
เอา ว่าหยังก็สิให้อันนั่นละ
ท่านใดสนใจอยากจะเช่าบูชา ”ตะกรุดรกช้างตะกรุดรกช้างเด่นทางด้านเมตตามหานิยมหนุนดวงท่านใดดวงไม่ดีดวงตกอยากถูกหวยเลยเบอร์ซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนแอดมินแนะนำเลย ”ตะกรุดรกช้าง
นี่คือตัวเลขอยู่ที่ไหโบราณนะครับ เลข ไหโบราณ พี่น้องไม่พบนะครับได้ตัวเลขตัวนี้นะครับ
บูชาดอกละ
เรามาลุ้นนะครับผมในงวดวันที่
350 บาทเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรมาให้ชัดเจนหรือโทรมาได้เลยเบอร์ 0828703429ภายในบรรจุไปด้วยเส้นขนหางช้างเส้นขนช้างรกช้างหนังช้างกระดูกช้างและของมงคลช้างเกือบทุกชนิดเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่เรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
มีนาคม 63นี้นะครับ ก็สรุปเป็นแนวทางให้กับทุกท่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม รับฟังเลยนะครับ ใช้ ดูดีๆนะครับตัวเลขแต่ละที่แต่ละสถานที่ที่
อย่าพิมพ์ก่อน อ้าว
ปูว่าหยังก็ให้
ปูเจ้ารับไหวบ่ล่ะลูก
รับไหวปวดว่าจะเป็นตรงปวงเอามีมนต์สนามพวง
ว่าจะถือคุณก็ให้ว่าแตลูกหลานถือกับปูเอ้ย
ปูผลที่น้ำห้าวมากคุณผลเนี่ย
ปูคือให้ถือแล้วคือบ่ เห็นผลไม้มาจักหน่อย
เอา
มื้อนี้บ่ทันเอานอกเพิ่นมื้อนี้
มนุษย์เป็นยังคือล่ะเนาะลูกเนาะ
เออ ปูก็เข้าใจโลด
มีแต่ความอยากได้อยากได้
มนุษย์กฎหมายมนุษย์ได้ถอด
แม่นปูเข้าใจโลดมันสิเป็นสั่นละ
ผู้เพิ่นท่านได้เด้พุ่มนี่เพิ่นท่านได้ยินพุ่มเนี่ย
จะให้ปูใส่หนีซอยมันกี่แม่นสิ
จะเป็นสั้นละ
สาธุ
ก็สิพูดเล็กๆน้อยๆพอได้ซื้อหมอลำมาให้ผู้ฟัง
มันมีเงินล้านก็หลาย
หมอเจ้ารับปากกับปูได้บ่
รับเอาวางไหนรับได้หมดเอาละเอารับ
มันหนักแท้ๆเด้อลูก
เอาว่าหนักดอกก็จะตรงๆ อันว่าได้
มันหนักอีหลีเด้อลูก
ปูโผดผายนี่บ่หนักดอกปูเอ้ย
อันว่าตรงอีหลีมันก็บ่ได้ฟังคนละ
ก็จะให้ปูเทละบาทเท่านั้นติ
อุ้ย
เจ้านี่ ก็แจกมาเลยตัวละพันตัวเดียวเนี่ย
เพราะว่าตะปูโผดผาย
ปูให้ได้อยู่ แต่ลูกเต้าจะให้ปูได้
ไ
ให้แน่
บ่
ด้รับมาเอายกมือเกินห้องยกมือเกิน
นอ น้องลูกหลาน
เมื่อไหร่มัดปูหลายเดียวเนี่ย
จ้าได้อยู่
แม่นมัด
บ่แม่นเว้าจับปากก็คือติลูก
อ๋อ
บ่จ้าบ่
กันบ่เว้าจับปากพร้อมกันเราดูรับไปบ่ลูก
รับได้เอารับปาก
รับได้
ได้
เดินน่ะตัวสำคัญ
เนี่ยมัน
ปูบัดเนี่ยกูค่อยคุ้มเลย
ปูอยากฟังลำซิ่ง
เอาเพิ่นก็บาทหนึ่งละว่าแพงดอก
อืม
บวงสรวงไงมีหมากไม้หมากไรสุดแนวละปูให้กินมันน่ะ
ได้มวนน้ำปูแน่แม่หาวฮึบฮึบ
คนละมองอยู่บงกกสาบนเดือนคนละทั้งหมดทงคนละ
ปูเจ้าจะเอาจักโต
มันว่าสาม
บอกให้พร้อมกันเด้อปูยังคือให้ได้
มันว่าสามตัวมันนะ
เอาสามตัวปูเอ้ย
บนสามตัว
2 ตัวมันบ่ได้แล้วค่ะหมอลำมันแพงเนาะ
เอาสามตัวบนตวงตวงขันจะให้กลับ
เจ้าก็ให้ผู้อื่นว่าทำนะ
เอา
อยากฟังเสียงลูกเต้าแม่
วันลูกเต้าทั้งนั้นมันบอกกันมา เบาเลยมันจะบอก
สามตัวสามตัวสามตัวจ้า
เอา
ข้างล่างก็บอกอีกความสองตัวน่ะนะ
อันนั้นคัก
ปูจะมาจะใส่เลยลูก
เอาบนก่อน
ๆปูกัน เอาว่าจำศีลมาตั้งหลายกับหลายโยกกับว่าปลดภัยลูกหลานเนี่ย
หมูเจ้าจะเอาวันที่เท่าไหร่ล่ะลูก
วันที่
วันที่
1 ตัวออกปู
ตุลา ตุลา
ที่หนึ่งออกแล้วมือนี้กับมือรู้เป็นวันพาที่ผู้ออกสิ ออกกันพรรษาพอดีผู้ปลดภัยลูกหลานละ
ปูก็ให้เบิดทุกคนละลูกเอ้ย คันหมูเจ้ารับปากกับปูได้
รับแล้วรับแล้ว
ปูก็จะให้เจ้าไปเรื่อยๆลูกเอ้ย
เอาจนมันดังหมดแล้วบ้านซ่านเนี่ย
คันผู้ใดบ่รับปากกับปูปูก็บ่ให้
รับปาก
รับปากแล้ว
เลยปูโชคดีจังมาปวดผายลูกหลาน
น้ำตามล่างตลอดไหม
โอ้ยจักสิ
ตรงนี้ยังล่างใช่
แม่นบ่แม่นล่ะว่างหันปูก็ให้ 83
แม่นนี่ปูได้เบิ้งแท้ๆมาลำซิ่ง
ตรงตรงบ่ให้กลับบ่ให้หยังบนดังเดียวหมู่เจ้าก็ว่าเอาวังหัน
บนอย่างเดียวบนอย่างเดียว <laughs>
เออ
วันนี้เราจะเอาเต็มเต็มเลย
เอา
จักเต็มบ่เต็มละปู่ได้มาจังไดก็
ให้เน้นพร้อม
ให้จังซั่นละเนาะลูกเนาะ
3 ตัว 3ตัวให้เน้น2ตัวพร้อม
ร่างเขาว่าอยู่ปู่ไปหาเขาอยู่ไกลๆพุ่นน่ะ
พูดเราไปภาคใต้พุ่น ไปคุ้มเรามาก
ให้รีบกลับมา ก็เลยบอกกลับมาเร็วๆ
คนแจ้งก็ไปย้ายไปเรียกผู้บุญเนี่ยไปย้ายคนแจ้งอะไรเรียกบุญน่ะเจ็บคนแจ้งนี่น้ำเจ็บเมื่อละหมด
มุดเจ้าจะขายเป็ดขายไก่ซื้อเด้อลูก
เนาะปูคือว่าบอกใครให้ใครหน้าซื้อว่าเรื่องเนาะ
จ้าสิซื้อทอมี่ในกระเป๋า
ขายแต่ผัวกับเมียก็พอ
เนาะว่า มีเงิน
ปู่จะให้ จำเอาดีๆ4 1
1
0
410
ครับท่านผู้ชมนะครับผมปูให้แล้วนะครับผม410นะครับท่านผู้ชมนะครับ
เน้นเด้ปูเน้นเด้
10 บนบ่ต้องกลับ
เน้นศูนย์
10บนไม่ต้องกลับนะครับท่านผู้ชมนะครับผม
มันต้องมาบ้องมันไว้กลับเนาะ
จังบ่จังปู่ก็บ่ฮู้ปู่ให้มาแล้วหมู่เจ้าเห็นบ่
บอก โอ้ยหลวงปู่ได้ฟังหมอลำซิ่งแท้บัดเนี่ย
ครับว่ามันดอกเราเป็น
หมู่เจ้าอย่าท้าปู่
พระมีศีล
บ่มีแตะบูซา
ล่างตัวไหนปู
ปู่จะให้ไปซื้อผลไม้มาให้ปู่สัน
โอ้ยบ่ทันมีผู้อันนั้นอยู่ติ
มันทุกข์มันยากมันไม่มีหมากไม้พ้นไว้เลยซุ่มบันหมดเนี่ย มันบ่ได้เงินน่ะ
แต่ว่า บ่พ่อนี่พ่อสินเด้อได้เป็นหมื่นสองหมื่น
ได้แล้วยังสว่าพ่อคนนี้พ่อสิ
หวาน
ห้า
หวานมีหมองซื้อเด้
ล่าง
65 ล่าง
อ
65ล่างนะครับท่านผู้ชมนะครับผม65ล่างนะครับ
พิมพ์ให้หน่อยเด้อครับ
พอใจแล้วไปลูก
บน 410
ตรงว่าตรงไอ้กลับว่าลาง
ตรงตรง
บ่ได้กลับ
บ่ต้องกลับ
บนก็ไม่ขึ้น
65บ่ต้องกลับบ่
บ่ต้องกลับ
ล่างบ่ต้องกลับ
พอใจแล้วไปลูก
พอใจแล้วเอา
พอใจแล้ว
พอใจแล้วบอกดังๆดู
พอใจแล้ว
พอใจแล้วจ้า
ตบมือตบมือเอาตบมือ
สาธุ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 
ตบมือสาธุ
410เนี่ย
เอาไว้เลยสูบยาเอาให้ มาไม่ฮัลโหลยังเอา
ไปเลย มาผลไม้เรียกว่าปู เรียกมา
เอาเบิดทุกอย่างว่าแต่มือ
โอ้ย
หมู่เจ้าจะกล้าให้ปู่บ่
ไอ้ที่เขาน่ะปูรับรอง
ให้ปูเอ้ย
การบ่กล้าให้ปู่ต่อไปปู่ก็จะบ่ให้หมู่เจ้า
ให้รับปาก
เอาจนแน่นพุ่นละบ่ผู้ใดบ่ ได้บ่ได้ต้อง
งอเรื่องหันก็ได้ผู้ละหน่วยก็จะว่าหลายก็บ่ได้กินตกท้องจักคำ
เพิ่นบ่ท่านได้เสียปูเด้ปูหั่นเพิ่นบ่ท่านเสียเพิ่นก็เลย บ่กล้าซื้อ
บ่เสียจังไดปู่บ่มันเป็นคนเว้าเล่น
แม่นี่เราปูเราปูมีศีลเนาะ เอาเฮาล่าพระวันเนี่ย ปลาด้วยกันนกเมื่อคืน นะ
ลาเลยลูกลาเลย
เอาลาก่อนจะคุยกันไป เอามาพร้อมกัน
ลาเลย
อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวาปฏิปันโนภะคะวะโตสา
ผู้ชมนะครับผมเมื่อกี้นะครับผมเมื่อกี้ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับผมได้ตัวเลขมาแล้วนะครับผมเป็น410นะครับท่านผู้ชมนะครับผม410นะครับผมแล้วก็65นะครับผมสลับเมื่อกี้เข้าส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้ปู่มาประทับร่างพอดีนะครับผมที่ไหนะครับไหโบราณนะครับผมที่อยู่บ้านซาดนะครับผมนะครับ410 65นะครับท่านผู้ชมนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับผมนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเราตามมาแล้วนะครับลองไปนำลงทุนได้เลยนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ